สัจธรรมต้องหุบปากเงียบ คำสอนท่านฮวงโป ตอนที่หนึ่งร้อยสาม หน้าสามสิบแปด ข้อความมีดังนี้ เมื่อเป็นดังนั้น ถ้าเธอเพียงแต่มีความเข้าใจ ซึมซาบต่อจิตอย่างหุบปากเงียบ ไม่ต้องพูดอะไรเท่านั้น เธอก็ไม่จำเป็นต้องเที่ยวแสวงหาธรรมใดๆเลย เพราะเมื่อทำได้ดังนั้น จิตนั่นแหละคือธรรมนั้น ท่านฮวงโป กล่าวในทำนองว่า สัจธรรมที่แท้จริง คือจิตหนึ่ง หรือความว่างสุญญตานั้น ไม่จำเป็นต้องเที่ยวแสวงหาจากที่ไหนๆ หรือจากธรรมใดๆ เช่นจากธรรมที่เป็นคำพูดของผู้อื่น จากธรรมที่มีอยู่ในตำราต่างๆ จากธรรมที่เป็นความจำ สัญญาในสมอง จากธรรมที่เป็นความคิดเอาด้วยเหตุผลเป็นต้น แต่สิ่งที่เรียกว่าสัจธรรม กล่าวคือจิตหนึ่ง จะประจักษ์แจ้งขึ้นมาได้ เพียงแต่มีความเข้าใจซึมซาบต่อจิต ความว่างอย่างหุบปากเงียบ ท่านได้ชี้ให้เห็นว่า เมื่อทำได้ดังนั้น จิตนั่นแหละคือธรรมนั้น จิตที่เป็นธรรมไม่ใช่นาม แต่เป็นภาวะที่ว่างจากจิตที่เป็นนาม หมายถึงสุญญตานั่นเอง หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด